คุณอัทธนี ควงนักแสดงเด็กซุปตาร์คิดส์ติดดาว และซิทคอมแม่มดน้อยมนตรา ร่วมเดินพรมแดง Kazz Awards ปีที่ เจ็ด สร้างแรงบันดาลใจเยาวชน คุณอัทธนี ปั่วเฮงทรัพย์ ซี อี โอ บริษัท ลาลูน แบงคอก เอ็นเตอร์เทนเมนต์ จำกัด ควงนักแสดงแม่มดน้อยมนตราวิเศษ และเจ้าของแบรนด์ ลาลูน ชุดออกงานพรีเมียมสำหรับเด็กๆ และวัยทีน ร่วมเดินพรมแดงในงาน Kazz Awards สองพันยี่สิบห้า และร่วมร้องเต้นโชว์บนเวทีค่ะ
สวัสดีค่ะ นกอัทธนี ปั่วเฮงทรัพย์นะคะ เป็นผู้จัดซุปตาคิดติดดาว และซิทคอมแม่มดน้อยมนตราวิเศษช่อง แปด ค่ะ วันนี้นะคะก็พาน้องๆนะคะ นักแสดงและนักร้องของทางรายการนะคะ มางาน Cat Award ซึ่งครั้งนี้เรามากันเป็นปีที่ เจ็ด แล้วค่ะนะคะ ทุกปีที่มานะคะก็จะเต็มไปด้วยความคาดหวังว่าให้น้องๆที่มาทุกคนนะคะมีความได้กล้าแสดงออกนะคะ ได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ได้มาเจอศิลปินนะคะ ที่จะเป็นต้นแบบนะคะ ให้กับน้องๆในอนาคตค่ะ แล้วก็ดีทุกครั้งเลยค่ะ น้องๆ happy กันมากเมื่อกี้ก็แบบกรี๊ดกันเสียงดังเลยใช่ไหมคะกรี๊ดศิลปินกันเสียงดังมาก จะได้แบบเขาจะได้รู้ว่าอ๋อเขามีความฝันนะคะ แล้วก็จะต้องทำยังไงจะได้มีความมุ่งมั่นและความพยายามค่ะ
รู้สึกตื่นเต้น happy จากเห็นคนอื่น ท่านอื่น ได้เดินในพรมแดงแล้วเป็นตัวอย่างที่แบบ รู้สึกว่าแบบตัวเองได้ดังในอนาคตวันหนึ่งเราก็จะได้เป็นอย่างเขา ทุกคนก็จะได้กรี๊ดเรียกชื่อของเราก็รู้สึก happy ได้เดินบนพรมแดงค่ะ
ค่ะก็ความรู้สึกก็เรียกได้ว่าแบบตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าคนมันเยอะอะเนาะก็หวังว่าตัวเองตอนนั้นคิดแค่ว่าแบบหวังว่าเราจะไม่ทำอะไรพลาดแล้วก็หวังว่าแบบทุกคนจะรับความสดใสของเราไปนะคะ
ค่ะก็คือแม่มดน้อยมนตราวิเศษนะคะ จะเป็นซิทคอมที่เป็นแนวแบบสนุกสนานสามารถรับชมได้ทุกวัยเลยค่ะ น้องๆเองนะคะ ก็จะเป็นโมเดลของแบรนด์ลาลูนนะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์เสื้อผ้าเด็กของเราอยู่แล้วอะค่ะ ทีนี้น้องๆคนไหนที่มีความสนใจเราก็มีการเรียนการแสดงนะคะกับผู้กำกับนะคะครูเจ๋งและหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้น้องๆลอง casting นะคะว่าคนไหนเหมาะกับบทไหน character แบบไหนค่ะ ก็ทุกคนนะคะก็จะเล่นเป็นเหมือนแบบนักเรียนนะคะ ที่เป็นโรงเรียนเวทมนต์ประมาณนี้ค่ะ สามารถทักเข้ามานะคะที่เพจซุปตาคิดติดดาวนะคะ หรือว่าติดตามดูจากในรายการนะคะ ก็คือจะ on air ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยง สี่สิบ นะคะ ช่อง แปด กดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ค่ะ
ก็ฝากผลงานแม่มดน้อยมนตราวิเศษด้วยนะคะ อย่าลืมมารับชมกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องพระพรนะคะ ก็ฝากติดตามผลงานเออแม่มดน้อยมนตราวิเศษทางช่อง แปด ด้วยนะคะ
สำหรับหนูนะคะก็ฝากแม่มดน้อยกันไปแล้ว ยังไงก็ฝากเพลงของหนูด้วยนะคะ เพลง Secretly Love หรือเธอคิด แล้วก็เพลงล่าสุดที่ผ่านมานะคะ ก็คือเพลง Mummy Lovely Bear ค่ะ
ก็นะคะอยากให้ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆนะคะ ซึ่งเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพและมีความตั้งใจมุ่งมั่นมากเวลาเราออกกองนะคะตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มเด็กๆไม่บ่นเลยค่ะ ตั้งใจกันมากๆนะคะ หรือว่าอย่างมาการทำงานในวันนี้ก็มีการซ้อมกันมาอย่างเต็มที่นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ